บทที่ 124 มนุษย์นอกเก้ามหาทวีป10แผ่นดิน ไปชิวหอรานเพิ่งคิดชื่อกระบวนท่าขึ้นสดสดร้อนร้อน ตามความเข้าใจของชายหนุ่มชิงตานอิงเกิดมาขนสีดำเหมือนอีกา ถูกเลี้ยงมาเหมือนนกจึงเป็นที่มาของชื่อ วิหกนกกาโผบิน ไม่ว่าชื่อนั้นจะฟังดูแปลกหูอย่างไร ทว่าอานุภาพของมันก็รุนแรงไม่ใช่น้อย ไป๋ชิวหอรานลอยคว้างอยู่กลางอากาศ แรงดันทรงพลังหาผู้ใดเปรียบทิ้งตัวลงมาสกัดการเคลื่อนไหวของบัณฑิต ก่อนที่กรงเล็บจะพุ่งโฉบลงผลักอีกฝ่ายลงพื้น ไหล่เด็กชายผมแดงถูกกดเอาไว้และถูกกำราบได้ในที่สุด บัณฑิตผมแดงตื่นตระหนกหมายจะดิ้นรนหลบหนี ทว่าถูกไปชิวหอรานบีบลำคอเอาไว้ ขณะที่ชายหนุ่มกับซูเซียงอเสวิยอกำลังจากไปพร้อมกับเจ้ามนุษย์ตัวน้อย พลันมีเสียงหนึ่งดังขึ้น กลุ่มทหารยามอสูรรักษาความปลอดภัยที่อยู่ในชุดเครื่องแบบตะโกนบอกไปชิวหอราน อสูรเสือปล่อยแขกคนสำคัญลงเดี๋ยวนี้ คนสำคัญหรือ ไปชิวหอรานกับซูเซียงอเสวิยอหันมองหน้ากันทันที ทั้งคู่คิดเห็นตรงกัน ซูเซียงอเสวิยอรักษาท่าทีสง่างาม ก่อนจะหันมาเผชิญหน้ากับกลุ่มทหารยาม แส้ในมือถูกสะบัดออกนางปลดปล่อยพลังอันยากเทียบเทียม ทำให้เหล่าทหารยามตกตะลึง อีกด้านหนึ่งไปชิวหอรานยกมือประทับตราเก้ามหาทวีป10แผ่นดินลงบนร่างบัณฑิต ก่อนจะส่งตัวเขาให้ทหารยามจากนั้นวิ่งไปอยู่ข้างซูเซียงอเสวิยอ ชายหนุ่มอุ้มนางหนีหายไปอย่างรวดเร็ว เพียงชั่วอึดใจเดียวที่เสียงระเบิดรุนแรงขึ้น พวกเขาหายตัวไปกลางเมืองหลวงเหลือทิ้งไว้เพียงร่องรอยความเสียหายบนพื้น ทั้งคู่เดินทางมาถึงในป่าไปชิวหอรานอุ้มซูเซียงอเสวิยอหนีมาเป็นพันลี้ภายในพริบตา เมื่อมาถึงหุบเขาลึกชายหนุ่มหยุดฝีเท้าและวางนางลง นึกไม่ถึงว่าราชวงศ์อสูรจะมีสัมพันธ์กับเผ่ามนุษย์คนอื่นด้วย ไปชิวหอรานกล่าวคำ เดิมทีข้าเพียงอยากช่วยชีวิตเขา แต่คาดไม่ถึงว่าจะเป็นการทำร้ายตนเอง ครานี้ตัวตนของเราเกือบถูกเปิดเผยเสียแล้ว ซูเซียงอเสวิยอว่าเสียงเรียบ ไม่เป็นไรเดิมทีข้าตั้งใจจะเผยตัวตนให้พวกเขาเห็นอยู่แล้ว ไปชิวหอรานบอก เรียกได้ว่าหากเปิดเผยตัวตนเช่นนั้น คงทำให้พวกเขานึกสงสัยน้อยกว่า นางหันมองชายหนุ่มก่อนจะกล่าวขึ้นอย่างสบายสบาย จะว่าไปแล้วท่านเห็นตัวจริงของเจ้าเด็กหนุ่มนั่นใช่หรือไม่ ย่อมเห็นนางพันหน้าอกและแสร้งเป็นชายทำราวกับทุกคนดวงตามืดบอด ไปชิวหอรานตอบ อืม ซูเซียงอเสวี่ยอส่งเสียงฝืดดอฟัดก่อนนะว่าขึ้นต่อ เหมือนอย่างที่รั่วเวยปลอมตัวเป็นชายอย่างนั้นหรือ เรื่องนี้ ไปชิวหอรานลังเลใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวต่อ ได้โปรดเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของศิษย์สำนักข้า มันยากจะเปิดเผยออกมาและต้องช่วยนางรักษาความลับนี้ไว้ ในสายตาของไปชิวหอรานแม้สตรีแต่งกายราวบุรุษพันหน้าอกแต่งแต้มใบหน้าชายหนุ่มก็ยังรับรู้ได้แต่หากเขาไม่เห็นมีเพียงเหตุผลเดียวคือสิ่งนั้นไม่มีอยู่ตั้งแต่แรก เมื่อเห็นไปชิวหอรานเผยสีหน้าจริงจัง ซูเซียงอเสวี่ยอจึงเข้าใจในทันทีว่าไม่ใช่เหตุผลเชิงชู้สาว และนางไม่คิดจะรบเร้าถามต่ออย่างไรเสียถังรั่วเวยก็เป็นศิษย์ของไปชิวหอราน ต่อไปในอนาคตคงเลี่ยงพบเจอไม่ได้ นางต้องสร้างสัมพันธ์อันดีเอาไว้ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งชายหนุ่มจึงเริ่มกล่าวจริงจัง กระบวนท่าที่นางใช้มีความละม้ายคล้ายคลึงกับสำนักกระบี่ชิงหมิงจากเก้ามหาทวีป10แผ่นดิน ว่าแต่ทำไมถึงไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะว่านางไม่ได้มาจากเก้ามหาทวีป10แผ่นดินอย่างไรเล่า จื้อเซียนที่เงียบงันตั้งแต่ไปชิวหอรานกับซูเซียงอเสวี่ยอเข้าเมือง กล่าวขึ้นมาเป็นครั้งแรก ข้อมูลจากมหาปราชญ์บอกว่านามของนางคือเฟิงเจียนเหยา มาจากดินแดนที่ชื่อว่าทะเลตะวันออก เป็นศิษย์มหาวิหารฝูซาง ฝูซาง ไปชิวหอรานนึกสงสัย คือที่ใดกัน ข้าเห็นร่องรอยของเหล่าเทพในแดนนรกร้าง จากบันทึกฝูซางเป็นเกาะศักดิ์สิทธิ์สุดซีกโลกตะวันออก สุริยเทพเคยอาศัยอยู่ที่นั่นพระอาทิตย์ขึ้นจากที่นั่นทุกเช้า ก่อนขึ้นสู่ท้องฟ้าส่องสว่างไปทั่วโลก จื้อเซียนตอบ ข้าไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วอยู่ที่ใด กาลเวลาล่วงเลยผ่านหลายพันปีแผ่นดินผืนน้ำแปรเปลี่ยนไม่ทราบได้ว่าที่แห่งนี้ย้ายไปอยู่ที่ใด แต่คงอยู่ทางฟากตะวันออกอย่างแน่นอน มีข่าวลือว่าในโลกมารมีมนุษย์อาศัยอยู่บนเกาะทางตะวันออก ซูเซียงอเสวี่ยอเอ่ย ข้าว่าสถานที่ที่พวกเขาพูดถึงกันคงเป็นฝูซางทางตะวันออกแห่งนี้ ด้วยโลกของเราแยกออกจากโลกมาร ทำให้ไม่รู้ว่ามีที่แห่งนี้ในโลกด้วย ช่างเถิดอย่าคิดมากเรื่องนางเลยมาจัดการเรื่องสุสานจักรพรรดิก่อน ไปชิวหอรานบอกปัด เอาสิมาคุยเรื่องแผนกันต่อเถิด ท่ามกลางราตรีมหาอัครเสนาบดีอเวียนอคุณที่เพิ่งกลับมาถึงวังอสูรก็ได้รับการรายงานจากทหารยาม ซึ่งเป็นคนที่เขาส่งไปสืบหาเบาะแสของผู้มาเยือน หลังจากทราบที่อยู่ของฝ่ายนั้นเขาไม่รั้งรอที่จะจิบน้ำสักหน่อย ก่อนจะเร่งออกไปยังวังที่แขกพำนักทันที ศิษย์หญิงเฟิง เขายืนอยู่หน้าประตูก่อนจะตะโกนร้องเรียกอีกฝ่าย อเวียนอคุณมาขอพบท่าน ไร้เสียงขานรับผ่านไปครู่ใหญ่มีเสียงหญิงสาวดังมาจากด้านใน เข้ามา อัครมหาเสนาบดีอเวียนอคุณเดินเข้ามา เห็นหญิงสาวผมแดงยาวสลวยในตอนนี้เปลี่ยนเป็นชุดสตรีแล้ว นางนั่งหันหลังให้เขา เมื่อเห็นอีกฝ่ายเข้ามานางหันหน้าไปมองดวงหน้างดงามไม่สบอารมณ์นักก่อนจะหยิบป้ายหยกชิ้นหนึ่งจากกอกเสื้อยื่นให้ รับไว้เสียนี่คือสิ่งที่ท่านถามหาจากอาจารย์ สิ่งนี้จะขยับเมื่อท่านเผชิญหน้ากับบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิง ทว่ามันช่วยปกป้องได้เพียงคนเดียว ยามนั้นท่านคิดจะมอบให้กับผู้ใด จงตัดสินใจเองเถิด ต้องขอบคุณท่านแล้ว อัครมหาเสนาบดีอเวียนอคุณยื่นมือรับพร้อมกล่าวขอบคุณหญิงสาว บรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงแห่งเผ่ามนุษย์มาที่นี่จริงหรือ เมื่อเห็นอีกฝ่ายรับป้ายหยกเก็บใส่แขนเสื้อ หญิงสาวผมแดงเลิกคิ้วถามขึ้น ถึงอย่างไรก็เป็นเรื่องภายในอสูรเผ่ามารไม่ใช่หรือ ใช่แล้วโดยทั่วไปไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนผู้นั้น ทว่ามีพวกชั้นต่ำหวังใช้ประโยชน์จากพลังของเขาเพื่อช่วงชิงบัลลังก์ราชาอสูร อัครมหาเสนาบดีอเวียนอคุณตอบ เมื่อมีบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงเข้ามาแทรกแซง สถานการณ์ในโลกมารจึงอยู่เหนือการควบคุมของข้า ในฐานะอัครเสนาบดีแล้วต้องหาหนทางรอดให้โลกมาร บางทีศิษย์หญิงเฟิงอาจได้พบกับบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงแล้ว หืม อัญประกาศคู่จุดจุดจุด จำอสูรสองตนที่สู้กับท่านกลางถนนวันนี้ได้หรือไม่ จำได้สิ เมื่อย้อนนึกถึงสถานการณ์ในตอนนั้น สีหน้านางดูหงุดหงิดใจเล็กน้อย อสูรเผ่ามารของท่านช่างป่าเถื่อนนัก ข้าไม่ปฏิเสธตอนนี้พยายามกอบกู้อยู่เช่นกัน อัครมหาเสนาบดีอเวียนอคุณตอบ สิ่งที่ข้าต้องการจะบอกคืออสูรสองตนที่วิวาทกับท่าน อาจไม่ใช่อสูรจริงๆ พวกเขาอาจแสร้งเป็นอสูร ท่านหมายความว่าชายผู้นั้นคือบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงแห่งเผ่ามนุษย์งั้นหรือ ภาพ เสือดำอาฝู ที่ได้เผชิญหน้าทำให้นางงอดเผยสีหน้าประหลาดใจออกมาไม่ได้ น่าจะเป็นเช่นนั้น ช่างเถิดจะเป็นเขาหรือไม่ก็หาใช่กงการของข้า นางลุกขึ้น ข้ากลับก่อนจำไว้หลังจากนี้มหาวิหารฝูซางไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเจ้าอีกแล้ว ข้าเข้าใจแล้ว อัครเสนาบดีอเวียนอคุณกล่าวตอบ เช่นนั้นให้ข้าไปส่งเถิดเพื่อไม่ให้อสูรเผ่ามารขายหน้าที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเข้ามาก่อกวนได้ บทที่ 125 พวกท่านช่างเก่งกาจนัก ย้อนไปราว 2,000 ปีก่อนราชาอสูรพ่ายแพ้ใน9มหาทวีป10แผ่นดิน โลกมารในยามนั้นจึงระส่ำระสายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับถูกองค์ชายอสูรหยุดยั้งเอาไว้ ราชาอสูรจึงยังอยู่รอดต่อไปได้ ทุกฝ่ายในโลกมารรู้ดีแก่ใจพวกเขาต่างเฝ้ารอการตายของราชาอสูรผู้ไร้ซึ่งความหวัง ท้ายที่สุดเมื่อพ้นช่วงไว้ทุกข์แก่ราชาอสูรให้หลัง7วัน พระศพได้ถูกฝังในสุสานราชาอสูรที่อยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา เป็นที่ที่ราชาอสูรองค์ก่อนถูกฝังเอาไว้ องค์ชายอสูรทั้งสี่นำกองกำลังอสูรจาก 28 เขต แต่งตั้งให้องค์ชายหมีขาวเป็นองค์ชายอสูรคนใหม่ ก่อนจะรวบรวมกำลังพลขึ้นเพื่อแข่งข้อ ภายใต้ปณิธาน ความเท่าเทียมให้หมู่อสูรทั้งปวง พวกเขาได้สังหารองค์ชายมังกรเก้าหัวที่ได้รับการให้เกียรติเป็นสายเลือดชั้นสูง และกำหนดกฎเกณฑ์สำหรับอสูรเผ่ามารขึ้นใหม่ ในเวลาเดียวกันอัครเสนาบดีอเวียนอคุณผู้รักษาการแทนราชาอสูรที่สิ้นชีพ ได้พามังกรไร้เขาสามหัวที่เป็นเชื้อสายของราชาอสูรกลับมายังโลกมาร ภายใต้การจัดการของเขาองค์ชายจึงสามารถขึ้นครองบัลลังก์และกลับกลายเป็นราชาได้ องค์ชายมังกรกับองค์ชายวานรที่ปกครองโลกมารตะวันออกได้ให้การสนับสนุนราชาอสูรองค์ใหม่ และกำลังฟาดฟันกับกบฏทางตอนเหนือ ยามนี้องค์ชายอสรพิษดำและพรรคพวกในโลกมารตะวันตกได้ทำข้อตกลงกับไปชิวหอรานและซูเซียงอเสวิยอ โดยให้ซูเซียงอเสวิยอขึ้นเป็นผู้นำ ขณะเดียวกันพวกเขาก็เรียกองค์ชายหมีขาวผู้แข็งข้อทางตอนเหนือและอเวียนอคุณที่มีอำนาจในราชสำนักหลวงว่าเป็นกบฏ กล่าวว่าอัครเสนาบดีอเวียนอคุณสบโอกาสไร้ผู้ครองบัลลังก์ราชาอสูรเพื่อควบคุมราชสำนัก เป็นขุนนางช่อฉนโลกมารควรมีซูเซียงอเสวิยอเป็นผู้นำคนใหม่เท่านั้น คำกล่าวขององค์ชายอสรพิษดำเป็นที่เลื่องลือ แม้ซูเซียงอเสวิยอจะตามไปชิวหอรานเข้าโลกมารเป็นคราแรกในชีวิต ทว่าโลกมารกลับรู้จักนางเป็นอย่างดี ถึงอย่างไรราชาอสูรก็สิ้นชีวิตไปแล้ว เช่นนั้นดินแดนในปกครองของเขาควรจะตกเป็นของซูเซียงอเสวิยอ ทว่าดินแดนที่ควรตกอยู่ใต้การปกครองของซูเซียงอเสวิยอหมายรวมถึง 28 เขตในโลกมารทางเหนือ ซึ่งยามนี้ถูกองค์ชายอสูรยึดครองอยู่ เรียกได้ว่าเวลานี้โลกมารแบ่งออกเป็นกองกำลัง3ฝ่าย ทั้งหมดล้วนหวังช่วงชิงบัลลังก์ อสูรบางเผ่าพันธุ์ลอบแข็งข้อครอบครองพื้นที่หุบเขายกตนขึ้นเป็นราชาโลกมารกำลังจะลุกโชนด้วยไฟสงครามในไม่ช้า องค์ชายหมีขาวทางตอนเหนือรวบรวมกำลังพลจากทั่วพื้นที่ทางเหนือได้เกือบ 20,000 นาย ทั้งหมดต่างเป็นอสูรแปลงกายอานุภาพของกองทัพทัดเทียมกับไปชิวหอราน นับได้ว่าเป็นผู้ฝึกตนอย่างน้อยขั้นขอบเขตแกนทองคำองค์ชายหมีขาวนำกองกำลังผู้ฝึกตนขั้นขอบเขตแกนทองคำ 20,000 นายมุ่งหน้าลงทางใต้ สถานการณ์ราวผ่านกระบอกไม้ไผ่ดอกจันหนึ่งส่วนกองทัพหลวงจากราชสำนักอสูรไม่คิดหยุดยั้งเช่นกัน แน่นอนว่าเมื่อสองฝ่ายบุกกระหน่ำ ฝ่ายตรงข้ามอีกฝ่ายคือกองกำลังที่นำโดยองค์ชายอสรพิษดำ และพรรคพวกย่อมไม่คิดยอมแพ้ ภายใน2 เดือนกองกำลังกบฏทางเหนือ และกองทัพหลวงทางตะวันออกได้บุกเข้ามาถึงโลกมารตะวันตกอย่างต่อเนื่อง พวกเขามุ่งหน้ามาทางค่ายหลักขององค์ชายอสูรทั้งสี่ พวกท่านช่างเก่งกาจยิ่งนัก ภายในโถงปราสาทขององค์ชายอสรพิษดำ ไปชิวหอรานมองหน้าองค์ชายอสูรทั้งสี่ที่นั่งนิ่งเงียบอยู่ปีกซ้ายขวา ท่านบอกว่าเซียงอเสวิยอเป็นตัวแทน และพวกท่านจะออกไปสู้รบเองเราตกลงกันเช่นนั้นทว่าเวลานี้กลับต่อสู้อย่างนี้หรือ ตั้งใจไปสู้รบจริงหรือไม่ เพราะซูเซียงอเสวิยอถูกหนุนให้ขึ้นเป็นผู้นำ ที่นั่งขององค์ชายอสูรจึงถูกปรับเปลี่ยน องค์ชายอสรพิษดำยกที่นั่งของตนให้นาง และย้ายไปนั่งข้างองค์ชายอสูรอีก3ตน ซูเซียงอเสวิยอนั่งแทนที่เขาโดยมีไปชิวหอรานยืนมือไพโล่หลังขนาบข้างคล้ายเป็นผู้อารักขาความปลอดภัย เมื่อได้ยินคำตำหนิของไปชิวหอราน องค์ชายอสูรทั้งสี่จึงเผยใบหน้าที่แตกต่างกัน องค์ชายเหยี่ยวปีกทองไม่มีท่าทีตอบสนอง ราวกับไม่แยแสว่าจะชนะหรือพ่ายแพ้ องค์หญิงพึ่งเพียงหนึ่งเดียวฝืดดอฟัดขึ้นอย่างไม่พอใจ หากแต่ไร้ซึ่งเสียงโวยวายองค์ชายจระเข้ดูเหมือนต้องการแก้ตัว แต่เมื่อเห็นหน้าไปชิวหอรานกลับกลืนคำพูดของตนลงไปมีเพียงองค์ชายอสรพิษดำที่อธิบายขึ้นด้วยรอยยิ้มเจื่อน บรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงพวกเราถูกรุมล้อมดูเหมือนองค์ชายหมีขาวกับอัครมหาเสนาบดีอเวียนอคุณจะแอบสมคบคิดกัน พวกเขาร่วมมือกันโจมตีมาตั้งแต่ต้น ยิ่งไปกว่านั้นกองทัพของเรายังไม่ถนัดต่อสู้ในภูมิศาสตร์ซับซ้อนเช่นนี้ เอาละองค์ชายอสรพิษดำไม่ต้องอธิบายอีกแล้ว ชิวหอรานท่านควรพูดให้น้อยกว่านี้ ซูเซียงอเสวิยอเอ่ย เป็นเช่นนี้เพราะกองกำลังทั้งสองฝ่ายมารวมกันที่หุบเขาเหยียนชาน ขั้นต่อไปให้เราสองคนจัดการคงจะเกิดผลดีกว่า เมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าขององค์ชายองค์หญิงอสูรทั้งหลายเต็มเปี่ยมยินดี องค์ชายอสรพิษดำเอ่ยถามขึ้นเสียงตื่น บรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงจะลงมือเองหรือ ไม่เช่นนั้นจะทำเช่นไร ท่านจะให้ตนเองถูกบุกเข้ามาหรือ ไปชิวหอรานเหยียดมองหน้าอสูรทั้งสี่ ก่อนหันไปกล่าวกับซูเซียงอเสวิยอ เซียงอเสวิยอเดินทัพครั้งหน้าให้ข้าเป็นผู้นำทัพใช่หรือไม่ ข้าไม่มีความเห็นเรื่องนี้ ซูเซียงอเสวิยอมองหน้าเหล่าอสูรเบื้องหน้า พวกท่านคิดคัดค้านหรือไม่ สุนัขตัวผู้ตัวเมีย ดอกจัน 2 องค์ชายองค์หญิงทั้งสี่สบถในใจพร้อมกัน แต่องค์ชายอสรพิษดำยับยั้งพรรคพวกเอาไว้ ก่อนรีบพยักหน้ารับ ย่อมไม่คัดค้าน ฝ่าบาท ด้านนอกหุบเขาเหยียนชานภายในกระโจมขององค์ชายหมีขาว อสูรหมีเร่งรุดเข้ามาพร้อมกับคุกเข่าลง เกิดสิ่งใดขึ้น องค์ชายหมีขาวที่กำลังหันหลังสำรวจแผนที่หันกลับมาพร้อมกล่าวถาม ในฐานะผู้นำอสูรที่ลุกขึ้นแข็งข้อต่อกฎเกณฑ์ของโลกมาร องค์ชายหมีขาวแปลงกายเป็นชายวัยกลางคนร่างบึกบึน ท่าทีสุขุมทั้งเส้นผมขนเคราขาวโพลนตามเนื้อตัวและแก้มมีรอยแผลเป็นปรากฏชัดเจน อสูรหมีเงยหน้าขึ้นมองหน้าผู้เป็นนาย ก่อนจะกล่าวรายงาน ผู้สำเร็จราชการแทนราชาอสูรส่งทูตมาขอรับ ผู้สำเร็จราชการที่ว่าคงหมายถึงผู้รักษาการแทนราชาอสูรองค์ใหม่อย่างอัครเสนาบดีอเวียนอคุณ ด้วยความเป็นกบฏองค์ชายหมีขาวจึงไม่ยอมรับอำนาจของราชาอสูร ให้เขาเข้ามา องค์ชายหมีขาวออกคำสั่ง ไม่ช้าอสูรในชุดเยี่ยงปัญญาชนก็เดินเข้ามาในกระโจมก่อนจะโค้งคำนับให้องค์ชายหมีขาว ได้เห็นองค์ชายหมีขาวกับตาเสียที ราชาอสูรตายตกไปแล้วข้าไม่ใช่องค์ชายอสูรของเจ้าอีกต่อไป องค์ชายหมีขาวเอ่ยเสียงเรียบ เจ้าไม่จำเป็นต้องแสร้งทำทีนอบน้อม ถึงกระนั้นด้วยฐานะของท่านข้าราชบริพารอย่างข้าควรพูดจาให้สมเกียรติ ทูตผู้นั้นเอื้อนเอ่ยนอบน้อม ในสายตาข้าหลวงต่ำต้อยองค์ชายหมีขาวยังคงเป็นองค์ชายอยู่เสมอ ย่อมต้องปฏิบัติตนกับท่านตามธรรมเนียม ท่านช่างกล้าหาญนัก องค์ชายหมีขาวทิ้งตัวนั่งลงบนที่นั่งซึ่งคลุมด้วยขนสีขาว อัครเสนาบดีอเวียนอคุณส่งทูตสองคนมาก่อนหน้าท่าน ล้วนแล้วแต่เป็นคนโง่เขลาที่งาช้างไม่มีวันงอกจากปากสุนัขดอกจัน 3 ไปบอกเขาเสียว่าอย่าส่งคนไร้ประโยชน์มาพบข้าอีก ข้าน้อยจะบอกกล่าวให้ ว่ามาอเวียนอคุณส่งท่านมาด้วยเหตุใด องค์ชายหมีขาวยกมือยันศีรษะก่อนจะถามขึ้นอย่างเหนื่อยหน่าย อัครเสนาบดีอเวียนอคุณทราบแผนการของท่านแล้ว ทูตผู้นั้นกล่าวคำเนิบช้า อัครเสนาบดีส่งข้ามาที่นี่เพื่อบอกกล่าวกับท่านว่า อัครเสนาบดียินดีร่วมมือกับท่าน และจะช่วยจับตัวบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงแห่งเผ่ามนุษย์ บทที่ 126 นักรบกระทิงไม่มีวันถอดหน้ากาก ช่วยข้างั้นหรือ องค์ชายหมีขาวหัวเราะเสียงดัง เขาจะช่วยข้าได้อย่างไร ช่วยเก็บศพหลังจากที่ข้าพ่ายแพ้หรือ หาใช่ไม่ในเมื่อร่วมมือเป็นพันธมิตรกันแล้ว เราต้องบุกและถอยร่วมกัน ทูตผู้นั้นกล่าวคำ อัครเสนาบดีบอกว่าหากท่านตายเขาจะไม่ปล่อยให้ตายผู้เดียว กล่าวเพียงวาจามันง่ายดายยิ่ง องค์ชายหมีขาวเย้ยเหยียด องค์ชายน่าจะรู้แก่ใจดีว่าท่านกับอัครเสนาบดีจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อกอบกู้อสูรเผ่ามาร ทูตผู้นั้นเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงใจ ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องสู้อย่างสุดความสามารถ หากบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงแห่งเผ่ามนุษย์ยังอยู่ที่นี่ อสูรเผ่ามารก็ไม่อาจเชิดหน้าชูตาได้ ข้ายังไร้ความหวังที่จะขุดของคร่ำครึไร้ประโยชน์ แต่ท่านกับอเวียนอคุณยังคงเชื่อในตัวข้า องค์ชายหมีขาวพึมพำ หากเราคาดเดาผิดและบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงแห่งเผ่ามนุษย์ไม่ได้อยู่ข้างกองกำลังในโลกมารตะวันตกเล่า หากล้มเหลวล่ะ แทนที่ท่านจะเดินทัพจากทางใต้มาโจมตีดินแดนทางตะวันตก ทว่าน่าจะใช้ประโยชน์จากทัพหลวงของเรา เช่นนั้นจะได้มั่นใจว่าบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงแห่งเผ่ามนุษย์อยู่ในโลกมารตะวันตกไม่ใช่หรือ ทูตกล่าวกระซิบ เราต่างทราบดีว่าท่านเป็นใครแจ้งแก่ใจดีว่าเกลียดชังอดีตราชาเพียงใด มีเพียงบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงแห่งเผ่ามนุษย์ที่หนุนนำให้นางมาถึงจุดนี้ไม่ใช่หรือ เราได้รับข้อมูลมาแล้วว่าองค์ชายองค์หญิงกบฏทั้งสี่ หมายรวมถึงองค์ชายอสรพิษดำได้มอบแผนผังสุสานจักรพรรดิต้นบรรพบุรุษอสูรเผ่ามารให้กับบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงแล้วไม่ใช่หรือ องค์ชายหมีขาวนิ่งเงียบ อาวุธลับโบราณเป็นท่าไม่ตายสุดท้ายของเรา หากล้มเหลว อัครเสนาบดีอเวียนอคุณก็ยังมีหนทางรอด อย่างน้อยอสูรเผ่ามารของเราจะไม่ถูกกวาดล้างจนสิ้น เสียงทูตอ่อนลง ข้าไม่อาจสู้ได้ข้าควรจำศีลกระทั่งบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงตาย หรือจำศีลกระทั่งเขาไม่เห็นอสูรเผ่ามารของเราอยู่ในสายตาอีก องค์ชายหมีขาวนิ่งเงียบมานานเอ่ยขึ้นอย่างเนิบช้า ยามเที่ยงของวันพรุ่งนี้ ข้าจะบุกโจมตีก่อนหากไม่มีสิ่งใดจะเข้าสู่เขตชายแดนและหากบรรพชนสำนักกระบี่ชิงหมิงแห่งเผ่ามนุษย์ปรากฏตัวขึ้น จากนั้นค่อยลงมือ ข้าเข้าใจแล้ว ทูตยกมือขึ้นโค้งคำนับ ข้าจะส่งสารของท่านให้อัครเสนาบดีอเวียนอคุณรับทราบ เที่ยงตรงวันรุ่งขึ้นกองกำลังจากทางตอนเหนือได้เคลื่อนพลแข็งขันมาตามหุบเขาเหยียนชาน กองกำลังในครานี้นำทัพโดยองค์ชายกระทิงขุยดอกจันหนึ่งซึ่งคิดแข็งข้อร่วมกับองค์ชายหมีขาว เขาเป็นอสูรกระทิงโลภมากที่สืบสายเลือดมาจากกระทิงขุยที่เป็นสัตว์ในตำนาน แน่นอนว่าลูกทัพในหมดล้วนเป็นอสูรกระทิง อสูรกระทิงถือเป็นสายเลือดชั้นกลางในหมู่อสูรเผ่ามาร ในเชิงสายพันธุ์แล้วยังคงต่ำกว่าสายเลือดอสูรเผ่ามารชั้นสูงอย่างเสือบินและวิหกเพลิง ทว่าไม่ได้หมายรวมว่าทักษะการต่อสู้จะอ่อนแอ กลับกันหากอีกฝ่ายไม่ทันระวังตัวอสูรกระทิงผู้บ้าคลั่งก็สามารถฉีกร่างอสูรชนชั้นสูงที่อยู่ในระดับเดียวกันได้อย่างง่ายดาย สภาพแวดล้อมอันโหดร้ายท่ามกลางดินแดนทางเหนือของโลกมารบีบบังคับให้พวกเขาแข็งแกร่ง ในขณะที่หล่อหลอมให้นิสัยใจคอยิ่งคลุ้มคลั่งเกินทานทน หากแต่นักรบอสูรกระทิงยังมีกฎเกณฑ์ของตน นั่นคือจะไม่มีวันถอดหน้ากากจนกว่าจะได้รับชัยชนะ ดังนั้นนักรบอสูรกระทิงหลายพันนายจึงสวมหน้ากากหนังสีดำเอาไว้ พวกเขาสวมเสื้อผ้าน้อยชิ้นร่างกายบึกบึนดวงตาสีแดงฉานโผล่มาให้เห็นผ่านช่องบนหน้ากาก จมูกพ่นไอขาวออกมาทุกลมหายใจ องค์ชายกระทิงขุยสูงใหญ่เกือบหนึ่งจ้างอ ไม่แม้แต่สวมเกราะไหล่และเกราะส่วนอื่นร่างกายพวกเขาใกล้เคียงกับคำว่าเปลือยเปล่า ทั้งหมดสวมเพียงกางเกงขาสั้นสีดำเท่านั้น อักขระอันเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องรางอสูรเผ่ามารถูกวาดลงบนเนื้อตัวของเขา หน้าที่ของมันคือเสริมความสามารถในสมรภูมิรบให้ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ด้วยได้รับข่าวจากสายสอดแนมมาว่า ครานี้องค์หญิงซูเซียงอเสวิยออาจบัญชาการกองกำลังโลกมารตะวันตกด้วยตนเอง จากการวิเคราะห์ด้วยข้อมูลก่อนหน้า ดูเหมือนว่าองค์หญิงจะเชี่ยวชาญกระบวนแห่งมนต์เสน่ห์ บุรุษในชนชั้นเดียวกันต่างยอมสยบต่อนาง เคราะห์ดีที่ผู้คนที่อยู่รอบกายองค์ชายกระทิงขุยล้วนเป็นชาย พวกเขาจึงให้ผู้มีภูมิต้านเสน่ห์สตรีออกมาเป็นด่านหน้า องค์ชายกระทิงขุยสืบทอดสายเลือดมาจากอสูรกระทิงขุยอัศนีในตำนาน แม้ความสามารถในการเรียกพายุและสายฟ้าจะจางหายไป แต่ยังได้พละกำลังแข็งแกร่งของกระทิงขุยมา เขาฝึกตนเยี่ยงชายชาตรีมีมิตรสหายเป็นบุรุษมากมายอีกทั้งยังมีพลังชีวิตในร่างแรงต้านทานต่ออิสตรีจึงสูงกว่าองค์ชายอสูรตนอื่น การที่เขาเป็นผู้นำทัพอัตราการชนะซูเซียงอเสวิยอจึงเพิ่มขึ้นเป็น9 ใน 10 เมื่อแงนมองท้องฟ้าดวงอาทิตย์ลอยเหนือศีรษะยามนี้เป็นเวลาเที่ยงวันแล้ว องค์ชายกระทิงขุยยังไม่เห็นทัพหลวงจากราชสำนักรอบข้าง ทว่ายังคงทำตามคำสั่งขององค์ชายหมีขาว มุ่งหน้าเข้าหุบเขาเหยียนชานตามแผน ด้วยหน้าผาที่สูงชันหลายพันจ้างอ หากไม่ได้กางอาณาเขตป้องกันภายใน คงไม่อาจสกัดกั้นองค์ชายอสูรระดับเขาได้ องค์ชายกระทิงขุยสูดหายใจลึก ไอ้พวกอสูรเผ่ามารแดนตะวันตก จงตายตกไปเสีย เสียงตะโกนดังสนั่นปลุกสัญชาตญาณอสูรในกาย จากนั้นกลายเป็นคลื่นเสียงทรงพลังกระแทกเข้ากับผนังหินหุบเขาเหยียนชาน เกิดรอยแตกร้าวลั่นยาวเป็นแนวไปทั่วหุบเขา หลังเฝ้าสังเกตการครู่หนึ่งกองกำลังนักรบดินแดนตะวันตกยังคงไม่ปรากฏตัวให้เห็น องค์ชายกระทิงขุยตั้งท่าตะโกนอีกครั้ง พลันมีเสียงพิณเสนาะหูดังขึ้น เขาเงยหน้ามองเหนือหอประตูเมืองบนเขา สูงขึ้นไปหลายร้อยจ้างอมีสตรีนางหนึ่งบรรจงดีดพิณอยู่ นางอยู่ในเสื้อคลุมสีขาวราวหิมะ ดวงหน้าถูกคลุมด้วยผ้าคลุมสีขาวเช่นกัน เสน่ห์จากเรือนร่างแผ่กำจายทุกท่วงท่าชวนให้ผู้พบเห็นสั่นไหว แม้แต่องค์ชายกระทิงขุยผู้ฝักใฝ่ในบุรุษเพศยังรู้สึกหวั่นไหวเล็กน้อย นับประสาอะไรกับนักรบกระทิงใต้บัญชาตนอื่น พวกเขาแหงนมองตามกันสายตาจับจ้องร่างบนหอคอยอย่างเหม่อลอยด้วยตกอยู่ในภวังค์ เสียงพิณราวกับสายน้ำไหลผ่านภูผา ล่อลวงผู้คนเข้าสู่โลกจินตนาการ คลื่นเสียงใสหลั่งรินจากฟากฟ้า กลั่นกลายเป็นเม็ดฝนชโลมผืนดิน มันต้องไม่เป็นเช่นนั้นสิ สัมผัสเย็นจากหยาดฝนตกกระทบบนใบหน้า ทำให้องค์ชายกระทิงขุยได้สติเขาเงยหน้าขึ้นทว่าไม่ทันรู้ตัวว่ามีเมฆดำลอยเหนือหัวตั้งแต่เมื่อใด สายฝนเริ่มโหมกระหน่ำลงมา นางผู้นั้นหมายจะสร้างบ่อน้ำเปิดทางให้นักรบจระเข้และอสรพิษแห่งดินแดนตะวันตก พวกเจ้าทุกคนตั้งสติเดี๋ยวนี้ องค์ชายกระทิงขุยรู้สึกตัวได้ทันการ กระทืบเท้าลงพื้นอย่างแรงจนพื้นแตกเป็นรอบคล้ายแผ่นดินไหว ทำให้นักรบกระทิงทั้งหลายฟื้นคืนสติกลับมา เขายกมือชี้หน้าซูเซียงอเสวิยอซึ่งอยู่บนหอคอย สุริยันยอดมนตรา หลังปล่อยพลังรวมกับพลังชีวิตภายใน จนกลายเป็นพลังบริสุทธิ์ก่อนแปรเปลี่ยนเป็นหมัดเพลิงลุกโชน มันพุ่งเข้าหาซูเซียงอเสวิยอที่อยู่บนหอคอยอย่างรุนแรง เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีเช่นนี้ เจ้าสำนักเหอฮวนเพียงเผยรอยยิ้มบาง ก่อนจะยกมือขึ้นดีดสายพิณ 1 ขุยคือสัตว์ในตำนานรูปร่างคล้ายวัวตัวสีน้ำเงินไร้เขามีขาเดียว